สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราเจอกับบริษัทหงวมุกไทยแลนด์เราพาท่านมาอยู่ที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะฮะอันนี้ก็คือเจ้าของสวนนะครับรบกวนแนะนําตัวนิดหนึ่งครับเจ้าสวัสดีเจ้าเจ้าชื่อสุพรรณตันวิราชเจ้าเป็นเจ้าของสวนนี่เจ้าครับอันนี้คือสวนสวนลำไยใช่ไหมที่เมื่อก่อนเราปลูกลำไยมาก่อนครับพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับพื้นที่ ถ้าในไชนอดก็20ไร่แต่ถ้านอกไชนอดก็ประมาณ30ไร่จ้ะอ๋อรวมประมาณ30ไร่เจ้าทั้งมะม่วงด้วยนะจ้ะครับอ๋อมีสวนมะม่วงสวนลำไยอันนี้ก็คือไม้ฮวงโหลี่นั่นเองนะครับฮวงโหลี่ที่คนจีนเขาเรียกนะฮะคนจีนก็จะใช้ภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าฮวงโหลี่ตัวนี้ก็เป็นทั้งไหหลำทั้งเวียดนามนี่เป็นสายพันธุ์ที่มาจากของพอลิงคิดใช่ไหมเจ้าของพอลิงคิดก็มาจากหงมู่ไทยแลนด์ทั้งหมดนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยได้มาส่งเสริมนนะคครับให้้เเอ่พลียิดดไ ปลูกสายพันธุ์ของหงมู่เราเนี่ยปลูกไปเยอะมาก12,000ต้นนะฮะก็ปลูกที่สวนใหญ่ของพลเรงคิดแล้วตรงนี้ก็เป็นพนักงานที่ทํางานที่ที่โรงงานใช่ไหมครับค่ะอยู่ในปริชาติไหมไทยจับอ๋อปริชาติไหมไทยเจ้าอันนี้เป็นของพลเรงคิดเป็นอีกธุรกิจหนึ่งอีกธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง,งที่ก็ทำนะฮะพลเรงคิดแนะนําอะไรยังไงบ้างครับตัวนี้คือแม่ของโอ๊กเมืองเนาะครับพลเรียงคิดบอกว่า เราปลูกต้นพยุงเนี่ยคือที่ไหนเราก็ปลูกได้เราแบบจําเป็นต้องมีพื้นที่โล,งโลง่งๆนี่นจะเราปลูกเสริมไปในสวนลยายําไยสวนมะม่วง,งนี่นะจะปลูกได้หมดตรงไหนที่พอจะมีพื้นที่ว่างหาปลูกได้แม่ก็เลยว่าเออมันก็ดีเราก็เอามาเสริมเพราะว่าเราไบ,บต้องการการดูแลนักนาเจะอย่างอย่าง,งแม่นี่ก็คือตัวคนเดียวครับคือดูแลไปตามภาษาของแม่ยิงอ่ะับครับ ไ่ได้ดูแลอย่างนักเลยจ้ะถามว่าปลูกยากไหมฮะตั้งแต่ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยมันเหมือนที่พ่อเล้งคิดบอกไหมว่าปลูกไปอารยังไงมันก็รอดปลูกตรงไหนก็ได้จริงไหมจริงค่ะจริงนะฮะแม่บ่เคยหดน้ํามาเลยในตับตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยรดน้ำไม่เคยรดน้ําเลยแล้วเคยมีดามไม้มีอะไรเหมือนที่พ่อเล้งคิดทำไหมแบบต้นแรกต้นแรกกดามครับต้นต้นเล็กๆนะฮะครับแต่ต่อมาแม่ไปได้ดามเลยเพราะแม่มมนมีเวลาอ๋อไม่ค่อยมีเวลาเยอะใช่แล้วคนงานก็หายากเลวยจ้ะจะไปหาไม้มาดามอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แต่งกิ่งบ้างไหมครับแต่งแต่งกิ่งแต่งแต่งช่วงแรกนิดนึ่งช่วงแรกนิดนึงช่วงแรกแต่พอโตไปแล้วก็ปล่อยอันนี้คือปล่อยแล้วมั้งน่ยอ่บอันนี้คือปล่อยแล้วปล่อยแล้วที่ทิ้งใบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมที่ทิ้งใบอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในฤดูหนาวอยู่นะครับเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่เรามาถ่ายคลิปกันตอนนี้ต้นเดือนกุมภาพันธ์ยังถือว่าหนาววันนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับยังหนาวอยู่ยังไม่เข้าแล้ง แต่มันก็จะถึงฤดูที่ผลัดใบนะครับสำหรับไม้พยุงเนี่ยฮองหัวลี่ปีหนึ่งเขาจะผลัดใบครั้งหนึ่งผลัดใบก็จะเป็นช่วงประมาณฤดูแล้งของทุกๆปีนะครับแบบนี้คล้ายๆยางพารานะฮะเขาจะสลัดใบเนี่ยช่วงช่วงเดียวกับยางพาราเลยก็ประมาณนี้กุมภามกราลาคุมภามมนานะครับช่วงนี้แล้วก็จะมีใบใหม่แตกขึ้นมาหลายๆต้นนะครับกำลังพึ่งจะทิ้งใบโขนไปหลายต้นเลยนะฮะตัวนี้ก็ทิ้งใบแต่ยังไม่หมดนะครับแล้วก็มีต้นด้านหลัง คุณแม่เขัาที่ปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะปลูกไปในสวนนี่มี120ต้นจ้ะ120ต้นสายพันธุ์มาจากหงมูไทยแลนทั้งหมดะนะครับหงมูไทยแลนทั้งหมดก็อันนี้นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับตอนนี้มามาแรงมากนะครับเกษตรกร,ร,กรทั่วทั้งประเทศไทยเขามีปลูกกันทุกจังหวัดแล้วเราก็ได้ไปดูแลเกษตรกร,ร,กรผู้ปลูกนะครับทุกๆจังหวัดในประเทศไทยวันนี้ก็มาถึงลำพูนเนี่ยรอบที่ประมาณรอบที่10แล้วนะฮะเยอะ เราก็มาบ่อยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็คือบริษัทที่ดูแลทําธุรกิจเกี่ยวกับไม้ห่วงหัวรีครบวงจรนะฮะฮวงหัวรี่ก็คือตั้งแต่การผลิตต้นกล้านะครับการนําเข้าสายพันธุ์ที่ได้รับใบอนุญาตนะครับถูกต้องตามกฎหมายกฎหมายไซเตสนะครับแล้วก็หน่วยงานไซเตสของประเทศไทยเนี่ยรับรองอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกต้นหมายถึงที่ท่านเห็นทุกต้นนี้นะครับที่เราส่งเสริมให้เกษตร,รกรไทยปลูกทุกต้นแบบนี้คือส่งออกได้ทุกต้นนะฮะ ทุกต้นนี้ขึ้นทะเบียนมีใบตีตาขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะฮะอันนี้แน,นะนําคุณแทมครับรบก,กวนแนะนําตัวนิดนึงสวัสดีค่ะชื่อพระคำวดีมูลชาคคาค่ะชื่อแถมค่ะเป็นผู้จัดการอยู่สาขาลําปางค่ะถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้ที่แปลงค่ะหรือโทรสอบถามเบอร์0822038642ค่ะเราเดินทางมาที่ศูนย์ลำปางนี่เดินทางมาทางไหนบ้างครับถ้ามีท่านใดสนใจอยากจะไปที่ศูนย์ของเราเนี่ยไปยังไงถ้ามาจากเชียงใหม่นะคะ เราก็จะเลยสอพอห้างฉัตรค่ะให้ประยูเทิรนตรง Work ์กแค,ค่ะมันจะอยู่ขาขึ้นเชียงใหม่ค่ะจุดเด่นของเราจะคือมันจะมีซุ้มปูนปั้นค่ะอยู่ข้างๆร้านแต่ถ้ามาจากทางนิเมืองลำปางมันก็จะอยู่ซ้ายมือเลยปตทมาประมาณ2กิโลค่ะก็พูดง่ายๆว่าอยู่ยื้องๆตรงกันข้ามกับปสอพอห้างฉัดตรงข้ามนึ่งยืกันนะฮะก็ไม่ได้ตรงกันร้อแต่ก็อยู่ประมาณแถวๆนัๆ้นแหละ ก็โทรถามได้นะครับโทรติดต่อได้แล้วอของคุณแธมเนี่ยดูแลเกษตรกร,กรแถวนี้มีเกษตรกร,กรปลูกเยอะไหมครับแถวแถวจังหวัดภาคเหนือเนี่ยเกษตรกร,กรปลูกเยอะค่ะถ้าถ้าของเราหน้าแรงก็หนูแนะนาให้เปลี่ยนไส้ถุงก่อนค่ะเราดูแลอะไรทีนี้เราก็มาลงปลูกตอนหน้าฝนค่ะปลูกได้ทุกหน้าค่ะปลูกได้ทุกฤดูดดปลูกได้ทุกฤด,ด,ดูค่ะครับการปลูกนี่ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรเนาะให้คําแนะนําได้ตลอดเวลาได้ค่ะ,อะขอเบอร์โทรอีกครั้งครับ แป2สองสองนค่ะครับไม้ฮวงโหลี่นะครับถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดราคาแพงที่สุดในบรรดาไม้เศรษฐกิจทุกตัวในประเทศไทยตอนนี้นะครับถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ต้องรอผลผลิตจากดอกผลอะไรตัวนั้นไม่ใช่ผลผลิตนะครับผลผลิตของเขาก็คือไม้เนื้อไม้ในลําต้นเพราะฉะนั้นการที่ผลผลิตเป็นเนื้อไม้แบบนี้นะครับเราก็ไม่จําเป็นจะต้องไปรีบขายนะฮะถ้าอย่างลาไยเนี่ยออกออกมาแล้วเนี่ยถึงฤดูเก็บก็ต้องเก็บถึงช่วงเวลาเก็บต้องเก็บ อย่างมะม่วงถึงถึงเวลาเก็บต้องเก็บนะฮะถ้าเป็นไม้ผลอย่างอื่นไม้ชนิดอื่นที่เก็บอย่างกล้วยอย่างเงี้ยถึงเวลาเก็บต้องเก็บนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นเนื้อไม้ข้างในถ้าราคายังไม่สูงมากเราก็เก็บเก็บไว้ขายในปีหน้าปีถัดไปซึ่งรอจนกว่าราคาสูงขึ้นมาถึงจะขายก็ได้หรือถ้าท่านทิ้งไว้นานๆยิ่งนานยิ่งแพงนะครับตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพง แพงที่สุดในบรรดาไม้ทุกอย่างแล้วนะครับก็จะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรที่ปลูกลำไยอยู่อย่างสวนนี้นะครับที่ปลูกมาก็คือปลูกแซมสวนลำไยเราก็ไม่ได้กระทบกระเทือนกับลำไยใช่ไหมฮะกระทบเลยเจ้านี่แบบสบายๆเลยสบายสบายเลยสบายสบายนี่ก็โตของเขาไปลำไยเขาก็มีผลผลิตออกได้แถวนี้ยังมีผลผลิตออกได้เหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรลำไยมังนะฮะก็จะมีกล้วยปลูกแซมปลูกแซมก็จะพอมีรายได้จากกล้วยด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับท่านใดที่ยังมีพื้นที่ว่างเปล่านะฮะไปปลูกไม้ผลไม้อะไรที่ตัวเองเคยปลูกมาใครทําการเกษตรแบบเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์เป็นปศุสัตว์เลี้ยงนู่นนี่นั่นนะครับแนะนําอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ใครที่เลี้ยงแพะอยู่เลี้ยงวัวอยู่ไม่กินนะครับแพะกับวัวไม่กินนะไม่กินไม้ชนิดนี้คือเราไปดูเกษตรกรที่แถวภาคอีสานนะครับเขาปลูกไม้่วงหุรีเนี่ยแล้วเขาเลี้ยงแพะไปด้วย หญ้าโกนหมดครับทุกอย่างเขากินหมดแพะกินหมดยกเว้นไม้่วงหูรีเนี่ยใบยออกมาเยอะเลยแต่ไม่กินนะฮะเพราะใบชนิดนี้มันจะค่อนข้างฉุนนิดหนึ่งแพะไม่ชอบนะครับพวกแพะพวกอะไรไม่ชอบมันก็ดีอย่างคือเราสามารถที่จะไปเลี้ยงไว้ในฟาร์มที่เขาเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรได้เลยโ,ยโดยที่ได้ประโยชน์2ทางปุ๋ยนะครับก็ได้จากมูลแพะมูลวัวก็จะมา,าทำให้เป็นปุ๋ยตัวนี้แลวตัวนี้จเจริญเติบโตได้โดยที่แพะแกะอะไรเราเราก็เลี้ยงให้มันโตไปนะครับมีไรายได้ประจํามีไรายได้ เสมอสม่ำเสมอแต่ตัวนี้อีกสิปีข้างหน้ามีรายได้นะครับตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับที่ปลูกมาปายปี6กสามเออไปปี6นนกสองะค่ะปกหกสองปีหกสับามเนาะก็นับหกสามหกสามหกสี่ก็ประมาณสองปีสองปีส <2 S 2> องปีเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วนะครับสาหรับผมดูนะเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณสองนิ้วก็ถือว่าโตตามมาตรฐานนะฮะตัวนี้การจเจริญเติบโตของเขาก็คือหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วตัวนี้ที่เราดูนะครับเราดูจากข้างล่างขึ้นมาประมาณสามสิบเซนเนี่ยเราก็จะ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ2นิ้วถ้า2นิ้วเนี่ยถือว่าตามมาตรฐานนะครับ2ปี2นิ้วถือถือว่าตามเกณฑ์มาตรฐานแล้วเราจะสามารถที่จะขุดขายได้ในปีที่10คือไม้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง10นิ้วประมาณนี้นะครับ10นิ้วประมาณนี้ก็สามารถที่จะเอาขุดขุดออกมาแล้วก็แสกพีเอาเฉพาะแก่นไม้ส่งไปขายยังประเทศจีนได้เลยนะครับอันนี้บริษ,ษัทหงมูสไทยแลนด์นะครับรับประกันแน่นอนว่าเข้าแก่นทุกต้น นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่เราคัดมาอย่างอย่างดีที่สุดแล้วนะครับว่าเข้าแก่นแน่นอน100%แล้วก็มีใบรับรองสายพันธุ์แน่นอน100%ขึ้นทะเบียนกับไซเต,ตของประเทศไทยเนี่ยแน่นอน100%ซแล้วก็สามารถที่จะส่งออกได้ทุกต้นให้ความมั่นใจกับเกษตรกรได้นะครับปลูกไม้ลาแครราคาแพงเนี่ยยังไงก็ไม่เสียแน่นอนนะครับปลูกไม้ราคาแพงยังไงก็สามารถสร้างไรายได้ก้อนโตในอนาคตให้เราได้แน่นอนอย่างสมมติสวนนี้นะครับห่120ต้นใช,ใช่ไหมฮะ 120ต้นเนี่ยถ้าตีขั้นต่ําเลยนะครับตีขั้นต่ําเลยถ้าต้นละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะฮะอันนี้คือเป็นเราตีราคาขั้นต่ําราคาเทียบเท่ากับพยุงไทยเลยไหมอายุสิปีเนี่ยร้อยยต้นก็จะเป็นเงินอยู่ประมาณ1นึ่งล้านสองแสนบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทเนี่ยอันนี้เป็นราคาขั้นต่ําแต่ถ้าสมมติราคามันสูงขึ้นไป2เท่าตัวก็จะอาจจะเป็น2ล้านกว่าบาทมันก็ยังเสริมนะครับเสริมเข้าไปกับไรายได้ที่เราได้จากลำไย,ยอยู่แล้วได้จากมะม่วงอยู่แล้ว เป็นรายได้เป็นเงินออมก้อนตัวยิ่งถ้าเกิน10ปีขึ้นไปราคายิ่งมูลค่าเพิ่มสูงกว่าไปนะครับ15ปีมูลค่าเพิ่มก็2เท่าของราคา10ปีนะครับก็เป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับเกษตรกรแล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ๆให้เกษตรกรท่านที่ทําการเกษตรมามีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือว่าล้มลุกคุกคานราคาสินค้าทางการเกษตรมันไม่จูงใจมันไม่ดึงใจเลยทําอะไรมาก็เจ๊งทําอะไรมาก็ราคาถูกสัก ทุกอย่างนะครับลองหันมาดูตัวนี้ตัวนี้แพงแน่นอนมูลค่าเพิ่มสูงแน่นอนแพงแน่นอนปลูกง่ายแน่นอนแบบนี้ปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าปลูกง่ายนะฮะอันนี้คือคนปลูกจริงเลยตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยลดน้ำไม่เคยลดน้ำจริงเลยฮะอันนี้ไม่ได้เคยลดน้ําเลยมีโรคมแมลงเยอะไหมไม่มีเลยคะ่ะสรุปแล้วง่ายสุดง่ายสุดปลูกปลูกลำไยยังยากกว่าอันนี้นจริงๆ<ม>นะครับ หลายสวนที่เราไปดูมาเอาจริงปลูกลำไยปลูกมะม่วงนี่ยังดูแลเยอะกว่านี้เลยนะฮะยากกว่านี้อีกแมแ้แต่ปลูกกล้วยนะฮะถ้าท่านดูแลไม่ดีนี่กล้วยนี่ยังลําบากกว่านี้อีกต้องแทงหน่อทิ้งต้องดูแลอย่างดีอัดปุ๋ยอัดน้ําใส่อย่างดีนะครับกล้วยก็ดูแลอย่างดีเหมือนกันแต่ต้นนี้ไม่เคยลดน้ําเลยนะฮะจะปุ๋ยใส่มั่งปุ๋ยใส่มัง่งปุ๋ยใส่มั่งนะครับเป็นเรื่องธรรมดาก็เราให้ปุ๋ยลาไยล้วก็ไม่ให้ปุ๋ยตัวนี้ด้วยเน้นปุ๋ยคอก <Evet, S 1> ปุ๋ยคอกใช่ไหมฮะปุ๋ยคอกแล้วปุ นิดหน่อยก็ให้ปุ๋ยลำไยก็ไม่ให้ปุ๋ยตัวนี้ด้วย10ปีผ่านไปนะครับหวังว่า10ปีผ่านไปเนี่ยทำจะทําเงินให้เจ้าของสวนนี่ได้เยอะนะครับหลักล้านบาทเหมือนกันนะครับขอบคุณมากที่กรุณาให้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เรามาถ่ายทํารายการที่นี่นะครับฝากด้วยนะครับผู้จัดการแทมนะครับฝากฝากด้วยนะฮะถ้าท่านใดที่สนใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้่วงหัวรีเข้าไปดูใน Google นะฮะเข้าไปดูใน Google กดคาว่าไม้่วงหัวรีก็ได้นะครับศูนย์ลำปาง ก็จะมีนะครับขึ้นมาเลยแล้วก็ใน u t u b e นะครับมีช่องทาง YouTube ท่านใดที่อยากเห็นสวนอื่นๆบ้างนอกจากสวนนี้นะฮะสวนอื่นๆที่เราเคยไปดูแลเกษตรกร,ร,กรในเขตภาคเหนือหรือทุภูมิภาคในประเทศไทยกดค้นหาคาว่าไม้่วงโหรี่ก็ได้นะครับคุณต้งไผยยักษ์ก็ได้นะครับอันนี้เจอแน่นอนทางเราทําคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับเป็นพันๆคลิปเยอะมากเป็นพันๆคลิปนะฮะก็มีช่องของดรเจษดานะครับแล้วก็ของคุณโต้งไผยยักษ์ลองกดดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับค่ะวัสดี